ทีมเราได้บอมเบอร์มาแล้วมั้งเนี่ย
เดินบน พี่ยุ่นตามสบายนะพี่ยุ่นจะเปลี่ยนพี่ยุ่นตามสบายนะผมอยู่ข้างนอกนะผมไม่รู้นะ
เอาเร็วเร็วเร็ว นี่มึงเอาเด็กๆฟิตๆนี่ลงไปนี่
ไม่ไหวบอกเด้อ นี่รัวให้
เอาเด็กๆฟิตๆลงไปแทนไอ้อุ๊ดเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับ
ไอ้อุ๊ดถ้าจะแห้ง เออ เฮ้ยเอ้ย
เยี่ยมเยี่ยม มุไอ้ มุมไอ้ตรงข้างทางข้างทาง
เดี๋ยวเราบันไดก่อน โอ้โห เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ เราบันออกก่อน เนี่ยกะ
เดี๋ยว
นั่นแหละมันมีแค่นี้เราต้องเลือกไซส์เอาเบอร์ไม่เกี่ยวแล้วต้องเลือกเอาไซส์เอา ต่อลูกหนึ่งนะเร็วๆ เออ
เออพี่อุ๊ด
พี่อุ๊ดมาพี่อุ๊ดเปลี่ยน
มาพี่อุ๊ดมา
อ้าวลงเลยลงเลย
เดี๋ยวกันแล้วก็มา
เดี๋ยวไอ้บอลเล่นนั่นน่ะ เดี๋ยวให้นำก่อนให้นำก่อนเดี๋ยวลงไปใหม่ ให้นำก่อนเดี๋ยวลงไปใหม่มาแล้ว
เวลานี่เนาะ ซาวกับซาวอะ
เอาสาวทีกะ เกึ่งละสาวกะ
ใช่ นี่ไงเหรอ แข่ง
นี่เราจะไปร้านลาบแล้วนะ เอ้ย
ไหนบัดนั้น
เอาเร็วเร็วดู เอาลูกแรกก่อนเร็ว
โอ้ลืม
ปักจะแทนใครดูเลยไป ไอ้บิ๊กจะแทนใครดูเลย
พี่ยุ่นสั่งการเลยพี่ยุ่นสั่งเลย
ดูตามความเหมาะสมเลยไป จะแทนใครดูเลยนะจิ้มจิ้มเลยไป แต่คนนั้นเพิ่งลงนะ
เล่นอันนี้เล่นกี่ครึ่ง
สองครับสอง
ถ้ามันนำถ้ามันเสมอครึ่งแรกก็ยังโอเคไงครึ่งหลังค่อยว่ากันเลย หรือว่าจะเปลี่ยนไอ้บ้าน
มามามาลงมาช่วยเพื่อนเร็วเร็ว
เอาลงมาลงมาบังหน่อยบังหน่อยเร็ว ไอ้นี่ก็เหมือนเจ็บแขนอยู่นะ
ครับ
อ่ะ
ด่วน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 เร็วเร็วเร็ว
ไปกันเลยไปกันเลย
เอาหน่อยขอลูกเดียวขอลูกแรกลูกเดียว
เอาลูกครึ่งแรกเสมอก่อน
ครึ่งแรกเสมอก่อน
เสียดายลูกกี้นะ
หลังหนึ่งหลังหนึ่งนั่นหลังหนึ่ง
เสาไกลเสาสองเสาสองเสาไกลเนี่ย
ไอ้บิ๊กหลังบิ๊ก
หลังหนึ่งหลังหนึ่ง
ไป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 
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
เอ้ยช้าไม่ได้เลย
บังไม่ได้
ไอ้บ้านเปลี่ยนในบ้านไหม เปลี่ยนในบ้านไหม
ปักเปลี่ยนบ้านเรา บ้านออกกูเลยกันได้หรอ
เออ เติมเกมลุก
นั่นเลยนั่น ไอ้นั่น เออ
เฮ้ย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 
อุ้ย
พัดชัวร์หน่อยน้อง
เอาไอ้ฟอร์ดไปแทนในบ้านแล้วไอ้ปักลงไปแม่
บ้านไหวเหรอพี่
อะไร
ไอ้ฟอร์ดลงมาต่ำหน่อยแล้วก็ไอ้ปักลงไป
ขยับหน่อยขยับหน่อย
เฮ้ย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 โอ้ยสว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 ย
ดีครับดีครับ
เน้นหน่อยเน้นหน่อย เฮ้ย
เสียละตามเสียละตาม
นิ่งไหวเหรอพี่ ได้อยู่เนาะ
เปลี่ยนไอ้ปักบ้างไหม
เดี๋ยวปักเข้าหกนะ
คนผมสีทองนั่นน่ะคนผมสีทองนั่นออกก่อนไหม
เรียกเลยผมไม่รู้จักชื่อนะเรียกได้
เออ เปลี่ยนกันบ้างอ่ะ ผมสีทองออกก่อน ไปไปไปเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม ไอ้ปักเข้าไป
พอด ไอ้บิ๊กไหวเหรอพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันเจ็บแขนจะไปทุบมันอย่าง <laughs> แต่ละบือแต่ละเด
ลองเลยลองเลยลองเลย
เซตได้ครับเซตได้
บอมเข้าไปเลย เออ เออสวยสวยสวย ต่อลูกนึง
ต่อลูกหนึ่งครับ
เพื่อนต่อว่าเฮาต่อ
เราต่อเขาลูกหนึ่งครับ
เอาเขาต่ออะ
เพราะเขา
เขา50
54คน
เยอะเลย โก้โก้โก้
เพื่อนลงไปหน้าเป้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอครึ่งหลัง
นิ่งนิ่ง
เฮ้ย ให้วัยรุ่นก่อน ไอ้ปั๊กเอาหน่อยเอาหน่อยเออ
ดึงเขามาเล่นดึงเขามาเล่นได้เคาะได้ดึงพี่เขามาเล่น
ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ได้เออเออ
เลี้ยงไปไหนอะ
หายละ อุ้ยป้องกันด้วยสายตาแล้ว
ไม่
ป้องกันด้วยสายตา
เอาใหม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
พอกง่ายๆก็ได้
เอาไม่ เอาลูกนึงก่อน เปลี่ยนได้มักลงแทนผมทองได้มัก ตัวสูงกว่าได้ไปค้ำข้างหน้า
เรียกเลยเรียกเลย เรียกนะครับเรียกได้เลยเรียกเบอร์ได้เลยครับ ถ้าจะเปลี่ยนเรียกเบอร์ได้เลย
ลงเลยเอาให้นำก่อนเลย
เรียกได้เรียกได้
ลองเฮ้ย
ถอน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 ก่อนครับถอนก่อน
โดนแดดแล้วก็
ถอนมาถอนมา
จับบอลยังยากอ่ะ
เล่นตอนเย็นนี่อย่างเทพเลย ถ้าตอนกลางวันนี่เป็นลม
ขวาว่างไหมบอลขวาว่าง
เออ
ดึงมาเล่นครับดี
ไป
มาเสียลงมาช่วยเพื่อน
เฮ้ยต่ำหน่อยเฮ้ย
ช่วยหน่อยเฮ้ย
ปล่อยมาได้นะเฮ้ย
สวยช่วยกันลงมา
อู้
บอลเล่นที่บอล
มาลงไหนมา
เรียก
เหลือกี่นาที
หลังหลังหลัง
โอ้ย
บอลเร็วหน่อย เข้ากันเข้ากันเอา
ไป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 
เฮ้ย
ลงเลยตั้มลงเลย
อย่าอยู่หลังอย่าอยู่หลังเขา
ได้ได้โอ้ได้แล้ว
เอาโอเคโอเคโอเค
เยี่ย
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมโอเค โอเค โอเค
เยี่ย
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเคาะได้
เบียร์เหลือครึ่งหลัง
บอกดิว
เบียร์เหลือครึ่งหลังนะพี่
พี่หยุดเล่นเหรอ
เอาเร็วเร็วก่อนเลยเดี๋ยวมันข้างหลังนี่
เปลี่ยนเลย
ช่วยหลังช่วยหลังหน่อยช่วยหลังหน่อยเด้อ
น้ำอยู่หัวมุมเลยครับของเราน้ำอยู่หัวมุมเนอะ
น้ำแก้วไหมน้อง
ดึงมาพี่นันดึงมา
มากันมากัน ชัวร์หน่อย
เรา
เอาสั้นๆก็ได้
เดินขึ้นเลยครับเดินขึ้นเลยปล่อยหัวหน้า
เอาอีกลูก เอาอีกลูกเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไป
หลังลง
ไอ้ยา
เข้าเข้าเข้า
โอเค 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 ซ้ายครับ
โอ้ย
เยี่ยมครับเยี่ยมแบบเยี่ยม มันเป็นรองเท้าใหม่หรือเปล่ามันจะมาจริงอะ
รองเท้าใหม่ว่ะ
ขอโทษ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 
แค่ได้เปลี่ยนรองเท้าเก่าแล้ว
โอ้ย
เสื้อมันเข้าข้อเลยน่ะ
จะมีใครครับไม่มีใคร
ง่ายๆง่ายๆครับง่ายๆครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆครับง่ายๆครับ
ช่วยลงมาช่วย สี่แล้วสี่ซ้าย
เออลงเลย โอเค
เห็นบอล
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรบังก่อนบังก่อนคนบังก่อนหนึ่งคน
นู่นนู่นนู่นจับไกลนู่นนู่นนู่น
ดูไปดูมาบัดนั้นแล้วอ่ะ กล้องบัดได้จับแล้วตอนนี้ มองก็พอ
โคเนอร์ ซ้ายซ้าย
มีตัวทิ้งนะครับสวนได้เลย
ตัววิ่งตัววิ่งนะ
แป๊กแป๊กแป๊กดูเลยตัวนอกอ่ะ
เอ้ยอะไรวะเหี้ยเกือบเข้า
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เกือบเข้าโก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบอลเราบอลเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยแงนแงนแงนถ่ายคืนให้แงน
ถ้าเสมอนี่ไงไม่รู้นะโทษโทษต่อเวลา โอเคไปกินน้ำก่อน เฮ้ยเฮ้ย
บันกะ
ก้อยๆข้อกันยังที่บอกอ่ะมันต้องฟัง
ทำไมดีมากเลยเนี่ยใช่ไหม แข็งด้วยแล้ว โดนต้องกัดตลอดเลยยืนตากแดด เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า
อย่าบังอย่าบัง อุ้ยสองดอก
โดนสองทั้งเสาทั้งคานแล้วมึง
ถ้าขึ้นไปแล้วอ่ะ
ไม่มันโดนโต้นะมันโดนโต้นะใจเย็นใจเย็น
เตือนหลายรอบแล้วนะ
เดินมาชิดตัว เสียง
ไม่รู้ว่าต่อเวลาหรือว่าจุดโทษเลย แล้ว ตรงนั้นมันจะเหลือ มีกี่คนอ่ะ5 คนแล้ว
เยี่ยมครับหัวหน้าเยี่ยม ฮะ ฮะ
ไป
คนเดียวคนเดียว
แซง
<laughs>
เข้า จบ
ขอบอลก้าขอบอลก้า
ยกใส่หน่อย
เยี่ยมครับไม่เป็นไรได้ลองได้ลองหนูไม่ลองโอเคไม่เป็นไรครับ แต่มันจับเอาอะไร นิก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  เฮ้ยอย่าสกอร์เปียน
ง่ายพี่นิกนี่ง่ายเลย เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่
ไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับเอาใหม่
เข้าไปอู้กัน
อู้กันเยอะอู้กันเยอะ คนเดียวคนเดียว เดินเดินพี่เดินเดินเดินตรงกรอบนะตรงกรอบนะเดินเดิน ลงไปคนครับทิ้งคนเดียวพอคนทิ้งคนเดียวพอโอ๊ยไม่ใช่พี่
เจ้าอาวาสเครียดแล้วนะเจ้าอาวาสเครียดแล้ว
<laughs> ฟ้าครับฟ้ามา นิกหลังเข้าเลยไป
เร็วเร็วไป
โอ้สมัคร
ใจใจใจ
หก ลองพัด
ไปมาก
เยี่ยมเยี่ยมหัวหน้าเยี่ยมช่วยช่วยช่วยหัวหน้าด้วย
มามามาตั้นได้แล้ว
เร็ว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 มามามาไปไปไป เร็วเร็วเร็วมามามา ไปไปไป ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งหน่อยตั้งหน่อย
โกหรือว่าอะไร
ไม่แต่ต้องดูในคลิปแบบ
โดนเขาหรือว่าโดนเรา
ฟอดตัวหน่อยฟอด
เอาคนว่าง
เดินพี่เดิน
เร็วเร็วเร็ว เสมอก่อนเร็ว ให้เลยให้เลย
ที่ตัวครับจากที่ตัว
เฮ้ยเฮ้ยเย้ สุดยอดเลย
ลูกเดียวขอลูกเดียวขอลูกเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเย้
ลูกเดียวขอลูกเดียวขอลูกเดียว
สองลังหมดเลยสองลังหมดเลย สองลังหมดเลยสองลังหมดเลย
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่พี่ยุ่น
ถ้าถอดเสื้อนี่
พี่ยุ่นฮะมัน5 นาทีแล้วนะพี่ยุ่น
ถอดเสื้อนี่โดนเป็นอย่างไร จะได้ไม่ต้องเอาค่าปรับไปคืนไง500ไม่ต้องคืนให้เขา
ไม่ได้
โอเคชัวร์
เคาะได้เคาะได้เคาะได้ครับเราเยอะกว่า
อย่าโยน โอ้ ปักอะไรของมึงเนี่ย
มาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ดูคนดูคน
เยี่ยมหัวหน้าเยี่ยม
ไป
ได้
มาเล่นก่อนเล่นก่อน ดีครับดีครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงกลางตรงกลางเลย
ถอนหนึ่งถอนหนึ่งครับทิ้งหน้าตัวเดียวพอ
ว่าคิงยืนจ่ายก็เรื่องหล่อไปวิ่งคิงนี่
เร็วเร็ว
บักวางบอลเลยต่อสองต่อสอง
เฮ้ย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 
โอ้โหดีดีพี่ดีดีดีถอนถอนถอนดีดีครับดี
เปลี่ยนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลยตัวใครตัวมันอ่ะ
ช่วยช่วยมาช่วยมาช่วยหน่อย
แล้วเจอแล้ว
ข้างหลังนี่
โอเค ง่ายๆครับง่ายๆครับ ง่ายๆครับซ้ายครับ เฮ้ย
ต่ำหน่อยเฮ้ยต่ำหน่อย
โอ้ระวังเซฟด้วย ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน โอ้โหยัดเลย โอ้มันเดินไม่เป็นไรนะ ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน โอ้โหยัดนะ โอ้มันเดินไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แรกตลอดเลยผม
เขาเป่าหยุดไปนี่ไม่ได้ยิงแล้วนะเขาปล่อยได้เปรียบตรงนี้
ไปเสียแล้วโดนสวน
ไม่เสียไม่เสียแล้วโดนสวน
ลูกเดียวลูกเดียวเฮ้ย หาทางกับพอดไอ้บิ๊กเนี่ย
โอเค
มาขึ้นมาบีบแล้วกัน8 8 8ตอนนี้8 นาทีอยู่ครับ
พี่ได้
เยี่ยมครับเยี่ยม
ปอดตัวหน่อยปอด
เวลาเยอะอยู่เออ เอ้ย
โดนมือ
เอ้ย
ทัดมาทัดขึ้นมา
5 นาที5 นาที
ถอนมาถอนมาเร็ว
ไปอยู่หน้าหมดอ่ะลงนะกะ
เอาแล้วเวลาเยอะอยู่เวลาเยอะอยู่แล้ว
เร็ว
กลางแบบบีบแล้ว
ทำไมปล่อยหลังหมดเลยวะ
ไปไปไปชัวร์ โอเค
ถอนหน่อยถอนหน่อยถอนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ขอโทษครับ
เอาเร็วเร็วมีเวลาอยู่ เอาเร็วเลย รอ1 นาทีสุดท้าย เอาได้คนเดียว
มันละเอียดเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยลงหน่อยครับลงหน่อยลงช่วยเพื่อนหน่อย
เบียร์เลยเบียร์มาเลย จะกินเบียร์แล้ว เอาได้อยู่แล้ว
เน้นหน่อยเน้นหน่อย
ไปคนเดียว
พี่ปักดีครับพี่ปักดีครับ
คนเดียวฟอด ติดเลยติดเลย
ถอนมาถอนมาเล่นเล่น เน้นหน่อยครับเน้นหน่อย ประมาณ3 นาทีใช่ครับ
อยู่เยอะอยู่ ชัวร์ชัวร์ชัวร์
เน้นหน่อยเน้นหน่อย ช่วยช่วยเราไม่ช่วยเพื่อนด้วย
โอ้ยคนเดียวโล่งเลยนั่นน่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย3 นาที3 นาทีเอาหน่อย
สู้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  สู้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 ครับ
เอาไปไกลๆดันเลยดันเลยดันเลย
ง่ายๆครับโอเค โอ้ ลุกมาเลยลุกมาเลยง่ายๆครับโอเค
ดันเลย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  ลุกมาเลยตำแหน่งที่บอลชัดเจน
ลอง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  ลองลองเฮ้ยโอ้ยไป
จ้า
โอ้ เฮ้ย โอ้ยไป
จ้า <laughs> ช่วยช่วยช่วย
เอาหน่อยเอาหน่อยได้อยู่
เน้นหน่อยครับเน้นหน่อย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 
มี VAR ไหม
มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวผมกอให้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมกอให้
เดินไปเลยเดินไปเลยจะหมดเวลาแล้วเดินไปเลยจะหมดเวลาแล้วขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยสองคนแล้วขึ้นเลย อู้
ฮัดฮัดฮัด อ๋อเราล่ะถอยถอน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 
เราหมด ไอ้มาร์คหมงไอ้บัตร
มาถอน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 
เอาเร็วๆเวลาประเดินอีกเลย
โอเคผมกดให้นะที่ว่างนะที่ว่างหนึ่งนับหนึ่ง
สอง สาม อายา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมา ครับลงช่วยก่อนลงช่วยเพื่อนก่อน
ตอนนี้เราโดนนำอยู่
ใช่ใช่
ก็คือเสมอใช่ไหม2-2
ตอนนี้2-2ครับใช่ครับ เน้นหน่อยครับเน้นหน่อย
เข้าเข้าเข้า
โอ้โห
ไม่ประกบอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่
เข้าเข้าเข้า
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ยุ่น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 ไปพี่ปั๊บได้นะลงสักนะลงสักหน่อยก็ได้พี่ยุ่น
เอาเหรอ ไปลงเขาลงเลยนะ
พี่ยุ่นพี่ยุ่นหน่อยเปลี่ยนพี่ยุ่นหน่อยครับเปลี่ยนพี่ยุ่นหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนพี่ยุ่นหน่อย
ลงให้มันมีแบ็คแก
ไม่เปลี่ยนพี่ยุ่นคนนึง
ไอ้ป้าก็มาแล้วเหรอ
เออไม่ใช่ไอ้อุดลง เน้นหน่อยครับเน้นหน่อย หลังเข้าหนึ่งหลังเข้าหนึ่ง หลังเข้าหนึ่ง <laughs> กดดันกดดันแต่ โอเค โอเค จับมือทีมพี่เขาด้วยจับมือทีมพี่เขาด้วยโอเคโอเค
อาวุโสแล้วพอแล้ว